เราเริ่มอิ่มแล้วนะคะ เราเริ่มอิ่มแล้วนะคะไปกินคนเดียวมาไป อืม อ่ะ
คืนนี้มึงพลาดนะ มึงออกจากลูกสะใภ้กูเลยนะ
ว่ายตายแล้ว เฮ้ย
เดียวเลย เออรักกันเองนะ
โอ๊ย เดี๋ยวเป็นด้วย แล้วก็ติดเลย แตกเลยพี่พา
ไอ้เหี้ยได้คนเดียวไอ้เหี้ยได้ได้ครับ กลัวมาก
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรามากินสุกี้ค่ะงานเลี้ยงปีใหม่ ของออฟฟิศค่ะ นั่งกันทางนู้นเต็มเลย วันนี้เราจะถ่ายคลิปกินแบบรัวๆนะ จะถ่ายคลิปแค่คลิปกินอย่างเดียวนะโอเค
กุ้งมีไหมกุ้ง
อ่า น่ากินมาก นี่ ใบงาอร่อยมาก
แต่เขาให้ทีละสองใบนะ ไอ้เบิร์ดเลย
ไอ้จิ้มสองซอส จิ้มสองซอส นี่กินแบบเกาหลีเลยนะ เกาหลี fever เคยเห็นปะ
ใบที่เขากินกับอันนี้ไง
ไม่ ปิ้งย่างไงของเกาหลีไง
ใบงา
อืม ทุกคนปลาหมึก ดึงดึง จิ้มกับ
ชีสออกมาแบบ
น้ำจิ้มเกาหลี
ไม่ข้าง
แบบนี้
ๆไม่ได้นะ
ใบงาอีกแล้วใบงาเราสั่งมาเยอะมากเลย
เสียงกันนะหมู
กินกับเครื่องเคียงกิมจินะ อืม
นัว
ถ้ามันแบบ มันดี เราเริ่มอิ่มแล้วนะคะ เราเริ่มอิ่มแล้วนะคะไปกินคนเดียวมาแต่กินได้ยังกินได้อยู่ เว้ย ไอติมมันขี้โกงดูสิไม่ให้เรากิน
แข็งเกินนะ
อืม ชาเขียวดีไม่หวานมาก ทุกคนดูค่ะ มันมากมายขนาดไหนสภาพ
เอามาตัดตัดนี้ได้ดีกว่า
เนื้อค่ะ ส่วนของเนื้อค่ะ ทุกคนเนื้อ เนื้อมันน่ากินมาก กินกับผัก เริ่มเลี่ยนเราก็ต้องกินผักเยอะๆ เนื้อค่ะทุกคนเนื้อ เนื้อค่ะ กิมจิค่ะ อืม
จริงน่าทานเลยค่ะ
เนื้อแหละ
การห่อสไตล์เกาหลี
น้ำหนัก ขึ้นก็เพราะอะไร เพราะเรากินเยอะ บอกตัวเองตลอดว่าเรากินเยอะ แต่เราก็สู้
น้ำแบบ
โต๊ะอื่นเขาวางมือแล้วนะคะเรายังไม่วางมือเลยค่ะตอนนี้ เรายังกินไม่หยุดอ๋อเหรอ นึกว่าวางแล้วเห็นหันมาเยี่ยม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 วางแล้ว
ไปไปนะ
กิน ปิดท้ายด้วย โมจิย่าง จิ้มช็อกโกแลตทุกคน อร่อยเดี๋ยวลาคลิปนี้ก่อนหน้าคลิปกินก่อนตอนนี้ไม่ไหวแล้ว อิ่มมาก รอบต่อไปเราจะถ่ายคลิปอะไรวะปีใหม่ที่บ้านค่ะ ที่บ้านจะจัดงานปีใหม่ ต้องเตรียม prop เตรียมซื้อนู่นซื้อนี่จัดงานปีใหม่ค่ะ ปีนี้จะมีอะไรล่ะคะเดี๋ยวไปดูกัน บ๊ายบาย ทุกคนปาร์ตี้ปีใหม่มีก๋วยเตี๋ยวด้วย อันนี้ชามที่สองแล้วนะ สภาพก็จะเป็นอย่างนี้แหละ ให้ดูความอลังการของลูกชิ้น เยอะมาก เราสามารถหยิบกินได้เลย นี่อะไรอ่ะ อ๋อมีอันนี้ด้วย แต่เราไม่กิน มีเส้นเล็กนะ มีข้าว ก็มี ของปิ้งย่างนิดหน่อยของเรา ชามที่สอง อลังการไม่ไหว กินก่อนค่อยว่ากันทุกคน ที่พากินอะไรนะ
ตัวนี้ ตัวนี้
อ๋อที่พาเอาฮอทดอก
ได้ทีย
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้ว ก่อนจะจับของขวัญก็ ไปแล้วเหมือนกันค่ะทุกคน ไปแล้วไปแล้ว อ๋อเดี๋ยวนี่ของขวัญค่ะทุกคนเยอะไหมของขวัญเยอะมากใกล้เวลาประมาณห้าทุ่มเราจะจับของขวัญ บ๊ายบายเพื่อนๆหน่อยบ๊ายบายเพื่อนๆกัน บ๊ายบาย
เฮ้ยพร้อมยังสวดมนต์ข้ามปี
พร้อมยังพร้อมยัง
อ่ะแจกแจกไปกูสวดมนต์กัน นี่ทำได้ทำของพี่บีเลยใช่ไหม
ทำหน้า ทำแล้วค่ะ
เรียบร้อยนะเรียบร้อยนะบีเรียบร้อยนะอย่าให้ขาดตกบกพร่องนะ
อ่า
เอ
อ่ะ
คืนนี้มึงพลาดนะมึงออกจากลูกสะใภ้กูเลยนะ
ไว้ตายแล้ว
ได้มันจริงจังมันจริงจังมากเลยอ่ะ
โอเคโอเค
คนโตนี่จะเอาจับก่อนหรือว่าจะให้ใคร
พี่สาวคนโต
ให้ให้เจ๊เขาก่อนเจ๊เจ๊เขาเป็นเจ้าของบ้าน
ไม่ทำไมจิตก่อนหรอ
นะให้ไปจิกก่อนเลยนะ
เออเราให้เกียรติเขากูให้เกียรติมึงเนี่ย
ให้ ให้เกียรติหรือ
ให้เกียรติ
มีไต่ตูดรอแล้วมีไต่ตูดมีไต่ตูด
ใส่ใส่เฮ้ย ไฟแดง ทบหนึ่ง
ใครวะ เดี๋ยวกันนะ
ความรักก็ยังเหมือนเดิม ของคนของคนเรามันรักกันมันก็จะได้ของคนที่เขารัก
แม่แม่
แรก คนที่เขารักมากที่สุด
กระปิดกระปิด
โอ้ยถูกต้อง จับมือเลย โอ้โห โอ้โหนี่ โอ้โห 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 เป็นไงเล่า
วันนี้จะหมดไหมห้าร้อยนั้น
มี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 ในใจไม่มีถามจริงๆว่ามีในใจ
จับชมปื้ชมปื้
เนี่ยเห็นไหมเราถึงบอกแล้วคนเรามัน จะวนเวียนเมานะครับ เห็นไหมครับเห็นไหมก็บอกแล้วว่าความรักมันจะอยู่วนเวียนกันอยู่แค่นี้ มันจะอยู่ในครอบครัวเนี้ยเลิกดีกว่า
ล็อกปะเนี่ย ล็อกค่ะล็อกเปล่าล็อกเปล่าล็อกเบอร์ปะเนี่ยล็อกเบอร์หรือเปล่าไม่ยอมเลยล็อกเบอร์แน่เลย
โอ้หน้าตัวตายจะรักใครตั้งใจในการส่งท้ายปีเก่า
เอาไป
ไป
รอก่อนนะของมันนานอ่ะส่งเลย
เดี๋ยว
ใช่ไหม เขาเปิดใหม่ปะ
ของย่าป่ะดาด้า
อ้าว อ๋อ ของยากภูมิใจในสิ่งที่คุณได้รับ
ให้แม่เดินมา
แล้วเป็น
เข้าบัญชีย่าไง
เดี๋ยวถ้าเกิดไม่ถึงห้าร้อยบีมึงไปเคลียร์ไอ้นี่เมานะ
ไม่เอานะจ๊ะผัวกับเมีย
โอ้ยมองหน้าหน่อยโอ้ยต่อต่อ โอ้โห เฮ้ยยิ่งใหญ่เลย อ่าตอนนี้เรากลับเห็นไหมครับไม่แตกต่างไม่เออมีของพ่อปึ๊บ
โอ้ยแก้มไอโฟน
อ่า
แก้มเดี๋ยวเดี๋ยวรอแป๊บนึงเกมถ่ายรูปให้เมียก่อน
เดี๋ยวกันเก็บไปเรียนกันไอ้ดอก
แพมเพิร์ส
ยังเหลือหกหมายเลข
เจ๊จะของขึ้นตลอดเลยนะ
นะ
แต่กันแต่กันแต่กันมัน
อาบีอยากได้ของใครอ่ะ
แก้มแก้มมึงดูได้บีดิ
อ๋อบีบอกไม่ไม่เอาบีบอกไม่เอาของใครเลย ฮะ
ของพ่อกันเนี่ย
เอาของใครนะของพ่อเลย นอหนู
สิบล้อมาเพื่อมาคนของฝ่ายบ้านหลังนี้
สระอี ปีที่แล้วก็ได้เออมันรักกันเองนะนะ ความรักกันทุกปีมันจะต้องได้คู่กัน ดูดิ แพมเพิร์สอีกแล้ว อ้าวเฮ้ยอัพดูดิโอ้โห
ถุงดำถุงดำ
แต่เราก็ความรักก็คือความรัก
เออเปิดเถอะ
มันจะได้คู่กัน
มันเติม
เลยนะ เอาอยากได้ของอ้วนอ่ะล้วงเลย
ไอเกมล้วงก่อนปะอ๋ออยากได้ของริชาร์ด
อ่ะ ล็อกล็อกล็อกแล้ว ขอเรียนเชิญริชาร์ด
ไม่ใช่
อ๋อยังอ่ะ
เปิดแล้วเหรอ มึงยังไม่เปิดเลย
เนี่ยเห็นไหม พ่อดวงมันอะ มันไปจับบุกี้ของใครอะ
ของพี่อ้วน
ใช่ไหม อ่ะ
อ่ะ
ถูกต้อง
อ้าว
นิ่มได้
ไอ้เก๊กไอ้เก๊กไม่ชอบใจอ่ะ ไอ้เก๊กเก๊กไม่ชอบใจ
แจ๊บแจ๊บจับมา
ไอ้เก๊กไม่ชอบใจเก๊กหมดแรงเลย
ได้ยังมี เจ๊ตรงไหน ชาร์จไปขั้นกลางอยู่
เอาละครับ มาลุ้นกันพ่อจะได้ของลูกแต่เราเปลี่ยนนะครับ
พ่อของพ่อจะให้ของลูก
นะครับไม่ได้ ครับ
ไม่แล้วเมื่อคืนพูดกันไง
อีกอันหนึ่งอะ
เออแล้วมันของใครล่ะ
คือ ปรากฏว่าปีใหม่ปีนี้เกสไม่ได้ของใครเกสได้ของตัวเองคืนนะครับ
เดี๋ยว
ฮะ
เกดเป็นตุ๊กตาหมีตัวใหญ่จังเลย
เดี๋ยวนี้ผมยังไม่ได้จับอ่ะ ยังไม่ได้บอกเลย
ไม่มันจะไม่เอาของมันไงมันจะเอาของมันแล้วมันเอาของพ่อไปไงคือมันไม่เอามัน
ไม่ได้ ไม่ได้
ไม่ได้อีก
ไม่ได้
ไม่ได้ด้วยอ้าวเก๊ก็ไม่เอาเก๊
ไม่ได้ อ่ะพอว่ะ
มึงจะอะไรกับเก๊อ่ะ
เก็บไม่ได้หนูต้องดูก่อนว่าสองอันนี้อันไหนจะเป็นของหนูหนูจะได้ของหนูคืนหรือว่าหนูจะได้ของพ่อ เออเห็นไหม
ตามนั้น
ตามนั้นหนูต้องรักชีวิตของหนูเอง นะครับ ไม่ต้องเสียใจลุงขอมอบให้หนูก่อน
พ่อกำลัง ตกแล้วเนี่ยปีใหม่เดี๋ยวเราไปวัดกัน
เขามอบ
มี
ไม่มี ก็อยู่นี่ไง
มันเหลืออีกอันนึงไง
ใครได้อันนี้โชคดีมากเลยนะ เกมพี่เกมก่อนแรก
อ่า
ต้องรอมาสองชั่วโมงเมื่อคืนหอยตั้งแต่ตั้งแต่เที่ยงคืนตีสองอ่ะมันนั่งส่งมัน
อ่ะนะครับกล่องกล่องแรก
ให้ความพยายาม
แกะเลย
พี่เกมมันจะลำบากนิดนึงพอสองชั่วโมงมันบอกอ่ะ
เออก็เชื่อแหละ
เอาเชื่ออยู่
พี่เกมไม่ค่อยแกะสิ ช่วยช่วยแกะ
นี่ ผ้าห่มเฮ้ยสวยด้วยไอ้ตบมือหน่อยตบมือหน่อย
สมใจอย่างแน่นอน
ก็ดีเลยแป้งมึงชอบ
โอ้ยแป้งเขาห่อตั้งร้อยหนึ่งมึงห่อมึง
โอ้
เฮ้ยเขาเขา
รู้ไหมนั่นร้อยหนึ่งอ่ะค่าหออ่ะ
ลงมือครับเขาลงมือ ไม่ต้องดูเลยครับเขาลงมือ
มึงลดลงมาจริงอ่ะ
เขาลงมือครับ
ก็ตามนั้นแหละ
เออใช้
จะร้อน
โอ้ยได้ ว้าว เย็นฉ่ำแก้วชัว
เขาขอชาแก้วอะ
แก้วแก้วอ่ะแก้วแก้วอ่ะไม่ใช่
ไอเดีย
อะไรอ่ะ
ชาหรือเปล่า
อ๋อผงซักฟอก นี่สามร้อยแล้วเหรอ
สามร้อยนะของดีนะ
โอ้
โอ้ยโอ้ยเฮ้ย เอ้ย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 ได้ของดีเว้ย
โอ้ย เลย นะครับอ่าปีหน้านะครับ
เย
Happy Birthday นะค้รับ
Happy birthday เยอะเหรอ
มีความสุขทุกท่านนะครับในวันปีใหม่นะครับนะทุก
ถึงแล้วที่พา มาถึงไหนมาหาใคร
คุณ
แม่คุณเหรอ พ่อคุณได้ไหม
ไม่ คุณอา
เออ
ตาโดโบ
ไม่
ขอตอนนี้กุย
ไม่
ค่ะ
ถึงแล้วไปสวัสดีแม่คุณพ่อคุณไป
เห็นลูกไหมกินสังขาร
เชะ สวัสดีค่ะยังสวัสดี สวัสดีค่ะสวยๆยังไง ไหนที่พาดูสวัสดีค่ะสวยๆก่อน
สวัสดีค่ะ
เราลืมของใช้ส่วนตัวซะพวกแปรงสีฟันยาสีฟันเราเลยต้องมาซีเจและซื้อของ แล้ว ที่บ้านพ่อแม่มีหมามีแมวเราก็เลยซื้อไปให้ เอาไว้ให้กินเล่นกรุบๆเดี๋ยวก็มาซื้อเครื่องดื่มด้วย สามีฉันไปไหน เราต้องรอเวลาซื้อเครื่องดื่มก่อน นู่น เพราะว่าตอนนี้ยังไม่ถึงเวลาซื้อเครื่องดื่มเราต้องเดินเล่นรอไปก่อนในซีเจนะจ๊ะ แล้วก็มาซื้อผักที่ตลาดด้วย เหมียวเหมียวอ่ะ ตามเอง เหมียวเหมียว
แล้ว
แต่เจนตีได้ เหมือนกัน
โอ้โหไอ้ ตัวน้อยมีแล้ว
แมวกลัว แมวกลัวอยู่
ป๊าป๊า
คิดว่ามันจะต้องกลัวมันจะมาแย่งมา
ขอให้ลูกหน่อย ให้ลูกหน่อย
กลายไปไอ้ต้องตัวไม่มายุ่งเลยไม่ได้
บีบีดูดูน้อง
อะไร
เห็นไหม ใน TikTok อ่ะ มีเด็กอยู่คนนึงทำกับทำกับข้าวเก่งเด็กกี่ขวบไม่รู้ <laughs> ไทยอะ
มันจะแบบเป็น โต๊ะแบบไต่บันไดปะเด็กน้อยอยู่อะแม่เขาสอนตั้งแต่เล็กๆเลยมั้งไป
ตัวเด็ก
เก่งมากอะ
โต๊ะเด็กโต๊ะเด็ก
เอวเป็นด้วย
แล้วก็จิกเลย
ดอกทีเดียวแล้วแตกเลยพี่พา
ตามหาไอ้แฟนไกเตอรี่ ไปนอนกันนู้น
นี่
จ่ายได้ค่ะ ถ้าให้กินต้องจ่ายค่ะ
ให้ค่าน้ำมันมอไซค์ฉันไปรับหน่อยเมื่อกี้ เมื่อกี้
อะไร
ฉันขี่มอไซค์ไปรับหน้าปากซอย
ไหนของเขาอ่ะ อ๋ออ๋อค่าไปรับเหรอโอเคค่าไปนะ
ไหม เออ คนละครึ่งคนละครึ่งไปไป
ให้ฟังนิดนึง
เออกินออกให้หน่อยเมื่อกี้ฉันขี่มอไซค์ไปรับเธอหน้าปากซอยฉันขี่ไปทั้งเมาๆเลย
อ๋อกินออกให้หน่อย ขี่ไปทั้งเมาๆด้วยเฮ้ยชีวิต แค่ไหนแล้วเนี่ย
อืมไม่ต้องเยอะไม่ต้องเยอะอ่าหนึ่งชิ้น
เยอะไปหรอ
มึงอีหมิวเริ่มแล้วเว้ยอีหมิวเริ่มเก็บแล้ว
ยังไงวะ
งานเลิกจะเลิกแล้ว
งานเลิกแล้วนะ ทุกคนกลับบ้านได้เชิญ
เย็นเมาแล้วขยันด้วยเนี่ย เมาในบ้านสะอาดด้วยจะอีกคนนึงเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวสั่งก่อน
กูกินน่ะกูยังไม่ยังไม่ทันจะหกเลยเหมือนมันจะเอาทิชชู่
เมาแล้วขยันเดี๋ยวมีแม่บ้านมาถามไม่ต้องเป็นห่วง โอ้ย สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่กันที่
บ้านพูลวิลล่าของดิฉันเองค่ะฮิวเฮาส์พูลวิลล่านะคะฝากไว้ด้วยค่ะ
อ่า
สิบคนละห้าคนนะคะมีสิบหกหลังมาพักได้
โอ้โห โปรโมทสุดๆ นี่สปอนเซอร์หลักค่ะ
ได้วางไม้ดูแบบ
ทุกคนกำลังปาร์ตี้กันอยู่ วันนี้ธีมสีม่วง
สองรอบด้วย
สีม่วงค่ะ มีสระน้ำด้วยนะทุกคน เล่นน้ำได้ด้วยแล้วเรามีป้ายด้วยนะจ้าเฮ้อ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  เอากลับบ้านเลยเหรอเอากลับยังไงก่อน จะลงไปยังไงอะลูกไม่ได้เอาชุดมา สักพักแตก
ไอ้เหี้ยได้คนเดียวไง ไอ้เหี้ยได้ได้ท่อนเดียวเอง
ดูดิดูดิโอ้โหเหมือนซ้อมมา
วีเร็วมา คนมีผัวมา
ตอนนี้ค่ะเราจะทำการจับของขวัญแล้วค่ะจับคนแรกค่ะอีทีมมาช้าอีทีมจับก่อนคนแรก และผู้ที่ให้เกียรติ
เฮ้ยเดี๋ยวพี่สาวแล้วนะ
จับรางวัลคนแรก ทีมจับได้ได้แก่ ยักษ์ตามหลังคุณไหมค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปเราไป คุณทีมนะคะจับได้คุณไหมค่ะ ดิฉันจะเป็นคนประกาศ และถ้า และถ้าจับได้ ลงท้ายด้วยวอลแหวน และน้องหมึกเหมียว ได้ของอีมีค่ะ ติวได้แปะล่ะ
ไอ้ที่ไอโฟนสิบห้ามานะ
คุณบีจะทำการจับรางวัลค่ะ
เหลือแค่เนี้ย
แปะได้ อีฟางค่ะ
เอาเพลงจบแล้วเหรอ
น้องและ
อะไรอ่ะของเหยอะไรอ่ะ
เอ็ม เซนทราค่ะ ที เอ็ม เซนทรา น้องคิวค่ะได้ของดิฉันนะคะ
เอาอีกแล้ว ปีที่แล้วยังไม่ได้ใช้เลยนะ
น้ำหอมน้ำหอมในห้อง
ได้ของใครได้ของยายจิวเหรอ พี่ได้ใช้บอกแล้ว
ขอบอกลาคลิปทุกคนไว้เพียงเท่านี้ก่อน ลาก่อน ทุกคนปิดคลิปหน่อย สวัสดีปีใหม่
เธอจะพบกับฉัน
เออ
ไม่ว่าตรงอะไร
เออ
คิดถึงกั
เออ
น แต่เพียงคำลาใจจนไม่ล้างลาไม่ว่ายังไงเราอยากจะกลับมาพบกัน
เออ เอ อ
สอนลา
ลา ลาไปก่อน
บอกได้ไหม
ก่อนที่เราจะไม่ไหว
ไม่ว่าจะไหนใจ
บ๊ายบายป่ะ
คิดถึงกัน มาไม่ว่าแน่ก็ยังแพ้ลาไปก่อนสวัสดี
สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่ทุกคนค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ เฮ้